อ้าวเรามาเล่นหาเลข1 ถึง 50กันครับ
โอเค
ใครจะชนะ
หนึ่ง สอง
3 3 3 3 3 3 3 3 3 4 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 4นี่ไงที่มันก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ5 5 5 5นี่ไงก็อยู่ใกล้ๆกัน6 7 7 7 7 7เฮ้ย8 8 8 8 8 8 8ลุงเห็นแวบๆนะตอนแรกอะ
เหรอ
ลุงเห็นเลข9แล้วเสร็จคุณลุงแน่ <laughs> Stop 8อยู่ไหนแล้วอย่ามืออย่าบังนี่นี่ไง8โตโตเบลเลอร์9 10
10
10 10 10
10 10 10 10 11
เฮ้ย12 12 12
13
เฮ้ย
14 15 16
โอ้โหมาเป็นชุดเลยครับ
17
18 18เจอแล้ว
10
19ใกล้ๆ20 21
เอ๊ะ
21 22โอ้โหมาอยู่มันมุม22 23 24ก็ได้24 25 25ครับ
15
25 25 25ครับอยู่นี่ครับ26
5 ให้โปร
26 26ลุงเห็น27แล้ว นะฮะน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 ะ26 26 26อยู่ไหน เฮ้ย27อันนั้นมัน37อย่าขี้โกง28 28 28ลุงเห็น29แล้ว
ดูเห็น29ก่อน
28 28อยู่นะ มีอุบอิบไปด้วยก่อนด้วยเหรอ หา28ให้เจอสิมันจะเอา29แล้ว 30โอ้โหมาเป็นชุดครับ31 32 33 34ไม่ใช่ 34เฮ้ยโอ้โหหันพร้อมกันอีก35 36มันเหลือน้อยแล้วครับยิ่งง่ายๆแล้วครับ37เมื่อกี้คนจะวงไปรอบแล้ว37นี่38 38 38
3
โอ้โห โอ้มันจะเกินไปไหมเพื่อน40
40
โอ้โห41 42อุ้ย43อุ้ย มันเหลือน้อยแล้วครับตอนนี้44
ทำไมคุณลุงเขียนไม่เหมือนกันอ่ะ
แล้วแต่ลูกอ่ะ45อ้าว46 46อุ้ยอุ้ย อุ้ย มันเหลือน้อยแล้วมันง่ายแล้ว 46 47 47 48 48 48ไปไหนมือบางหรือเปล่าเปิดมือมาเดี๋ยวนี้มือบางอยู่หรือเปล่า
46
หันมานี่
อะไรนะ
48 49
40
49 49 49ไปไหนแล้วกล้องอยู่นี่ ไปไหนแล้ว49อ่ะ49
อย่าโอ้ย
49 50
เชอรินออกมาตรงนี้สิ
ครบหรือยัง
เรียกกล้องถ่ายอยู่ออกมาตรงนี้ดิ
ครบหรือยัง
เนาะออกมาหาตรงนี้ดิ
หาไม่เจอ อยู่ไหน
หาเลขอะไร
มันมืด
49
มันมืดลูกออกมาข้างตรงนี้ตรงนั้นมันมืด
49แล้วก็50ครบแล้ว
อ้าวมาดูผลกันครับใครจะชนะ
หนูเยอะกว่า
กินน้ำกินน้ำแล้วเดี๋ยว ใส่แมสดีๆ หลายๆอึกเลย
น้องนับของคุณลุง
ปิดแมส
เดี๋ยวคุณดูนะของชลีน
นับของลุงอย่างเดียวพอ นับไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
12มี50เลขลุงได้12น้องก็ได้38น้องเป็นผู้ชนะเย
ชนะ เฮ้ยชอบอ่ะชอบ
้
อ่ะ
<laughs>